สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันนะ วันนี้ซาร่าจะเอ่อไปเก็บอาหารไปเก็บผักสลัดสลัดของซาร่าเยอะมาก แล้วตอนนี้ซาร่าเสียดายไอ้ตรงข้างล่างมันแก่นะ แต่ว่าซาร่าเสียดายมันซาร่าจะเก็บไปให้ม้า วันนี้เราจะไปให้อาหารม้ากันนะ เอาผักสลัดของซาร่าเนี่ยจากสวนเนี่ย ไปให้ให้ม้ากินกันนะ ข้างๆข้างๆบ้านซาร่าเขาเลี้ยงม้านะ เนาะไปไปเราไปให้สลัดอาหารม้ากัน นี่นะคะ สลัดนี่ ของเรางามงาม เราจะเก็บข้างล่างนะ ใต้ล่างอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย นะคะ ใต้ล่างอย่างนี้ เราก็จะดึง ดึงไปให้ม้ากินนะ เนาะมาเรามาเก็บกัน มาค่ะเพื่อนๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะ เอาละค่ะ มาเก็บกันมา โอ้ยงามงามเนาะ เนี่ย เก็บไปให้ม้ากินนะ นี่ งามๆนะคะเพื่อนๆแล้วม้าก็ชอบนะ เพราะมันเป็นผักมันหวานนะ นี่ นะ เก็บไปเลย นี่ให้ม้ากิน มันงามนะเพื่อนๆ ดูสิ ใหม่ๆ สดๆ งามงาม เนาะ เนี่ย ดูสิ โอ้โห นี่ นี่ เก็บข้างล่างเนาะ จะทิ้งก็เสียดายนะ ม้าคงจะชอบอ่ะ เพราะมันต้องหวานแน่เลย เนาะ คนกินไม่ทันนะ เราต้องให้ม้าและ แบ่งๆกันไป นี่ นี่ เพื่อน เอาละ เก็บใต้ล่างใต้ล่างเนาะ โอ้โห นี่ มันเลอะบัลล่าเลย เนาะแบ่งปันกันไปเนาะ ฮะ ให้อาหารม้ากันนะ เอาละ เอาละ โอเคละเพื่อนๆนะ นี่นะเราได้เต็มถังเลยนะ ไปไปให้อาหารม้ากัน เอาละค่ะ นี่นะม้า เนอะ เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารกันนะ โอ้เขากินนะกินเก่งเนาะ กินไอ้นี่เก่งจัง กินน้ำนะ เราดูม้าใกล้ๆมาเพื่อนๆ สี่ตัวนะนี่กินน้ำ นี่ข้างบ้านซาร่านะ อันเนี้ยคือในบ้านซาร่า เนาะ เนี่ยแล้วก็ข้างๆนี่ เลี้ยงม้านะเขาเลี้ยงม้านะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเอ่อทุกตัว เป็นไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเราจะให้กินสลัดกันนะ เนาะ เราจะให้กินสลัดกันนะ ฮัลโหลสองตัวนู่นมานี่ ม้าเขาฉลาดนะที่เนี่ยม้าฉลาดมาก เนาะ ฮัลโหล เฮีย คุกเฮีย Hi ฮัลโหล ฮัลโหล นี่นี่ นี่ นะ ให้ดูตรงนี้เนาะ ย้อนสอนไอ้ย้อนแสงแบบไม่รู้นะเพื่อนๆเนาะ ซาร่าก็ เอาให้ดูอย่างนี้เนาะ นี่ นะ มืดหรือเปล่าเอ่ย มานี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ยไปตกใจนก ฮะ ตกใจนกหมดเลย เนอะ ตกใจนกหมดเลย เอาละซาร่าจะให้สลัดนะอ้าวกินซะ ฮัลโหล อ่ะ นี่ นู่น มานี่ นี่นี่นี่เอา สองตัวนะไม่มานะเพื่อนๆ เขาไม่มาเนาะ นี่ เขาไม่มาสองตัวนั้นเขากินอยู่นู่น นะตัวนี้สวยนะ สวยเชียตัวเนี้ย นะซาร่าก็ให้กินสลัดนะ เดี๋ยวขี้ม้าซาร่าจะเก็บไปทำปุ๋ยนะ อ่ะ สลัด นี่ นี่ ให้กินสลัดนะ สองตัวนั้นไม่มา เนี่ย สองตัวนั้นเขาไม่มาเนาะ นี่ สองตัวนั้นเขาไม่มา เอา นี่ เอ้ย เคลื่อนไหวหน่อยเพื่อนๆ เนาะ เคลื่อนไหวหน่อยนะคะ นะ เคลื่อนไหวหน่อยนะคะ นี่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  นี่ ไอ้ ไอ้ ฮู้ ฮัลโหล อ่ะ อ่ะ นี่ สองตัว ดูสิ เขาไม่สนใจเลยตัวสองตัวนี้มันก็อร่อยไปเลยเนี่ย เนี่ย อร่อยไปเลยเนาะ ดูสิเพื่อนๆ เนาะมันแย่งกินกันเนาะ นี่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  นี่ กินสลัดที่ซาร่าให้นะ ดูสองตัวนั้นน่ะไม่ยอมมา ดูสิ โง่จัง เรียกแล้วก็ไม่มา เราก็ไม่รู้ภาษามันเนาะ ภาษามันจะเรียกยังไงดี อ่า เราให้ตรงนี้อีกนะ เนาะ อ้าว เนาะ กินไปเลย เออ อร่อย อร่อยเนาะ อร่อยกว่ากินหญ้าอีก โน่น สองตัวนู้น มาได้แล้ว นี่ เพิ่งจะเห็นโถเอ้ย เห็นเมื่อหมด เอา อีกตัวไง เออ ตัวนี้แปลก สองตัวนี้เขาติดกันมากเลยนะ อ่ะ นู่น เออ นี่นี่ โอ้ เห็นก็หมดแล้ว เดี๋ยวมาให้ใหม่นะ นะ เดี๋ยวมาให้ใหม่นะจ๊ะ นี่เขาคุมหน้าเอาไว้นะ เพราะว่าแมลงวัน แมลงวันน่ะ มันชอบตอมนะ ชอบตอมหน้าเขาเนาะ เนาะ เนาะ เออ หมดแล้ว มาช้าไปน่ะ เนาะ นี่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  นี่ สี่ตัวนะ ม้ามีสี่ตัว นะคะ นี่ เนาะ นี่นี่นี่ ตัวนู้นสวยนะ ตัวนี้เขาก็ สวย สองตัวนั้นน่ะสวย หมดแล้ว อืมอืมเขาเป็นคู่ๆเนาะ นี่ เดี๋ยวเขากินตรงนี้หมดนะคะเพื่อนๆเขาก็จะย้ายมา ย้ายมากินตรงนี้ นะกินจนกว่าหมด รู้สึกอันนี้จะเป็นประมาณสัก สองไร่สามสี่ไร่นะประมาณเนี้ยประมาณนะคะ ละเวนรอบเนี้ยถึงนู่น ถึงนู่นเลยนะคะประมาณสี่ไร่ เนาะ เขาก็จะมากินตอนปีที่แล้วมีวัวนะ มีวัวประมาณ เจ็ดแปดตัว เนาะ แล้วนี้เขาก็มีหญ้าอันวันนี้ปีนี้มีม้าเนาะตัวใหญ่เนาะ นะคะ ป่ะเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตจบคลิปกันนะ ไว้ เอาละค่ะ อวดหน่อยอวดหน่อย กับคนขี้อวดนะ ที่วันนั้นน่ะเราปลูกกันเนาะ เราปลูกกันนะ ว่า เออ เรามาทำกระถางกันที่ผสมดินน่ะเนาะแต่ตอนนี้เขาใหญ่แล้วนะนี่นี่ เดี๋ยวอีกเดือนกว่าๆเราก็ได้กินแล้วนะนี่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 เพราะว่าเขาเขา มะเขือนี่เขามีเวลาของเขานะคะไม่ต้องห่วง นะถึงจะต้นเล็กแต่เวลาเขาได้นะคะเขาได้กินเนี่ยถึงเวลาเขาออกดอกออกอะไรเนี่ยเขาก็ได้กินเลยนะ เนาะ มามามาไปดูในเฮาส์ในบ้านต้นไม้กัน เนาะตอนนี้ได้เท่านี้แล้วนะขออวดหน่อยนะคะเพื่อนๆอ่าไหนๆก็อวดแล้วเราก็อวดนี่ นี่นี่นี่ต้นออกดอกแล้วนะนี่นี่นี่ออกดอกแล้วนะคะ เนาะออกดอกแล้วนะ มะเขือเทศเราโซคินี่นี่โซคินี่ก็ออกออกลูกเยอะนะ เห็นไหมเพื่อนๆเนาะนี่นี่ลูกเขานะเยอะนะ ยังเล็กอยู่เนาะ นี่ไหนๆเราก็อวดแล้วอวดให้หมดเลยนี่นี่นี่มะเขือเทศเราออกดอกแล้วนะ ไปไปดูในบ้านเฮาส์กัน ดูในเฮาส์ต้นไม้กันนะ เอาละค่ะ นี่นะ แตงกวาเราก็มาหลายลูกแล้วนะนี่นี่ เห็นไหม หลายลูกแล้วนะ นี่เขาก็ยังเล็กอยู่นะ มาหลายลูกแล้วนะนี่เราจะได้กินแตงกวาแล้วนะ นี่นี่นี่ในบ้านต้นไม้นะ ในบ้านต้นไม้ นี่ก็ต้นใหญ่แล้วนะ นี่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 เห็นไหม นี่ นี่นี่เห็นไหมคะ อืม นี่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  ต้นขึ้นช่ายนะที่ใส่กับเอ่อยำใส่กับอะไรต่ออะไรแกงใส่นะแกงจืดเนาะ นี่ต้นก็เยอะแล้วนะ อืม เนาะ ดูปลูกผักบุ้งได้ผักชี ดูผักบุ้งมีนิดหน่อย ผักชีเต็มเลย นี่ผักชีทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ปลูกผักบุ้งได้ผักชี เออ <laughs> เนาะ เพราะว่าปีก่อนนู้นน่ะซาร่าปลูกผักชีนะ แล้วก็ปล่อยให้มันมีเมล็ด มันคงร่วงเองอะเนาะ เนาะ แล้วเราดินเราก็พรวนพรวนพรวนให้น้ำปุ๊บผักชีก็ขึ้นเลยเนาะ เนาะ มา เดี๋ยวเรา จะขอจบคลิปกันดีกว่าเนาะ นี่ ดอกสีเหลืองเล็กๆ น่ารักดีเนาะ ดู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  ขึ้นสนามหญ้านะ ไม่ได้เชิญนะ มาเอง พวกเนี้ยมาเองหมดเนาะ เออสวยดีนะคะ นี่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 เนาะ นะ สวยนะคะ เอาละค่ะ ซาร่าขอจบคลิปเท่านี้เนาะนะคะ แล้วก็ซาร่าเยอรมันนะคะ ขอฝากช่องทีนะคะ กดติดตามให้ซาร่านะ กดเอ่อกดไลค์ให้ด้วยนะ เนาะซาร่าวันนี้เอา ไปให้อาหารม้ากันเนาะเอามาฝากเพื่อนๆ ว่าข้างบ้านซาร่าเนี่ยเลี้ยงม้านะคะ แต่ปีที่แล้วเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงวัวนะ นะคะ ปีนี้เลี้ยงม้าก็เลยเอาผักสลัดเนี่ยที่มันแก่ข้างล่างมันแก่เราก็เลยจะถอนลง แล้วก็ไปให้ม้ากินได้ประโยชน์กว่านะ แล้วม้าก็อร่อยด้วยนะ ของสดๆใหม่ๆซาร่าขอฝากซาร่าเยอรมันชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะที่ทุกคนช่วยมาดูซาร่านะ อย่าทิ้งซาร่าไปไหนนะคะ นะซาร่าขอ ขอนะคะ อย่าทิ้งซาร่านะคะ นะ อย่าเบื่อซาร่านะซาร่าจะทำคลิปให้ดูอีกนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ